ทุกค
เย
น
้
มาพบกันแก่แอม
เสจัง
อ่าวันนี้เราเพิ่งไปรับน้องมา
น้องอะไรอีกแล้วเหรอครับคุณแอม
เต้นเต้นเต้
ว้าว
น Lumispa ไอโอเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ
เย้
ก็ถามกันมาเยอะมากว่า Lumi iO นะคะ ต่างจากรุ่นเก่ายังไงบ้าง วันนี้แอมเสนะคะ จะมารีวิวให้ดู
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ฝั่งที่ผมถือเนี่ยนะครับก็จะเป็น Lumispa iO นะครับ ส่วนฝั่งที่คุณแอมถือเนี่ยก็คือจะเป็น Lumispa รุ่นเก่านะครับก็คือรุ่นคลาสสิกนั่นเองนะครับ เราจะมาเทียบให้ดูเลยว่าสิ่งที่มีการพัฒนาขึ้นหรือมีการอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยจนว้าวมากเลยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกคือดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ
อ่า
ถ้าสังเกตได้เนี่ยดีไซน์ของตัว Lumispa iO รุ่นใหม่เนี่ยจะมีความกระชับและจับถนัดมือมากยิ่งกว่านะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีแผ่นกันลื่นตรงนี้นะครับ ที่จะช่วยเรื่องการกันลื่นในระหว่างใช้ล้างหน้าของเราเนาะจับกระชับมือมากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมอเตอร์ของตัวเครื่องเนี่ยรวมทั้งแบตเตอรี่นะครับที่อยู่ในตัวเครื่องก็มีการพัฒนาและปรับปรุงให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ รอบนี้นะครับของเราเนี่ยจะเป็นวัสดุที่ทำมาจากเหล็กแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับแผ่นปุ่มเปิดปิดเป็นเหล็กนะครับ ตัวแกนของเครื่องเนี่ยถ้าสังเกตได้นะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นเหล็ก ซึ่งรุ่นเดิมเนี่ยจะเป็นพลาสติกอยู่ แน่นอนครับว่าพอเปลี่ยนวัสดุอัปเกรดดียิ่งขึ้นเนี่ยทำให้เนี่ยสามารถใช้งานได้คงทนมากยิ่งขึ้นนะครับ รุ่นใหม่เนี่ยต้องบอกว่าหัวซิลิโคนเขาจะนุ่มละมุนมากเลยนะครับ เวลาเราเอามาทำความสะอาดที่ผิวหน้าเนี่ยหลาย ๆ ท่านที่ได้ลองใช้เนี่ยจะรู้เลยว่าประสิทธิภาพดีมากขึ้นกว่าเดิม ใครที่เคยใช้รุ่นเก่าอยู่แล้วแล้วประทับใจนะครับ ผมบอกเลยว่า Lumispa iO รุ่นใหม่ตัวเนี้ยประทับใจมากกว่าเดิมอีกแน่นอนนะครับ
แล้วที่สำคัญจะบอกว่าหัวอะค่ะ หัวซิลิโคนเขาเนี่ย อารมณ์ปั่นอะมันละมุนเหมือนเราปั่นเนี่ย ตีฟองนมแบบนุ่มละมุนขนาดนั้นเลยอ่าใช่ค่ะ
อืมขนาดนั้นเลยครับคุณแอมนะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ล้ำมากๆเลยนะครับ คืออะไรรู้ไหมอ่าเครื่องตัวนี้นะครับเป็น
คืออะไรคะ
ไอ โอ ที นะครับอ่าก็คือ Internet of Things นั่นเอง
โอ้โห ย
เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องล้างหน้ารุ่นแรกของเราเลยนะครับ ที่สามารถเชื่อมต่ออย่างชาญฉลาดผ่านแอปพลิเคชัน Vera นะครับ บนมือถือจะทำให้เรานะครับสามารถปรับรูปแบบการใช้งานการล้างหน้าของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเราต้องการล้างหน้าตรงหน้าผากใช้ระยะเวลากี่นาทีกี่วินาที หรือว่าแก้มกี่นาทีแก้มด้านซ้ายแก้มด้านขวาหรือตรงคางหรือตรงจมูกเราเนี่ยกี่นาทีหรือกี่วินาที เราสามารถออกแบบแล้วก็ระบุได้ทั้งหมดเลย
เรียกว่าสั่งการตามใจชอบ
อ่าใช่ เพราะอย่างที่บอกครับว่าวันนี้หลายๆคนเนี่ยชอบ customize ถูกไหมต้องการแบบออกแบบอะไรที่เป็นของฉันเนี่ยหรือว่าบางคนรู้สึกว่าตรงจมูกฉันเนี่ยฉันต้องการทำความสะอาดมากที่สุดเพราะอาจจะมีสิวเซียนอะไรก็แล้วแต่ตัวเนี้ยสามารถดีไซน์ได้นะครับสามารถเข้าไปปรับในแอปพลิเคชันของเขาได้ รุ่นใหม่เนี่ยนะครับตัวไฟ แอล อี ดี เนี่ยเขาจะมีการปรับใหม่นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับตัวไฟก็จะเป็นแบบนี้ อ่าสังเกตด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยนะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับบอกสถานะด้วยอ่าก็คือจะมีสี่ขีดเหมือนรุ่นเก่าว่าตอนนี้ใช้ถึงส่วนไหนของใบหน้าแล้วก็จะปรับเรื่อยเนาะ
แต่รุ่นเก่า
อ่าแต่รุ่นเก่าจะไม่มีและที่สำคัญความว้าวกว่านั้นก็คือว่าถ้าคุณไป customize หรือว่าออกแบบรูปแบบการล้างหน้าของคุณเนี่ยตัวไฟ แอล อี ดี ของตัวเครื่องเนี่ยนะครับคุณสามารถเซตค่าได้ด้วยว่ารูปแบบไหนที่คุณต้องการให้เป็นไฟสีอะไรเราต้อง
อ่ะสมมุติสองคนใช้ไม่เหมือนกัน
ผมอาจจะตั้งค่าของผมเป็นสีเหลืองก็ได้หรือคุณแอมอาจจะตั้งค่าเป็นสีม่วงอ่าอันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูเนาะแน่นอนครับว่าตัวเนี้ยรุ่นใหม่ล้ำกว่าเดิมแน่นอนนะครับตอนนี้เปิดโอกาสให้เพื่อนๆทุกคนนะครับสั่งซื้อได้เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ของมีจำนวนจำกัดเนื่องจากความต้องการทั่วโลกเนี่ยทำให้เราเนี่ยผลิตมาไม่พอจริงๆใครที่กำลังลังเลหรือตัดสินใจอยู่นะครับก็ติดต่อเราได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะครับวันนี้นะครับถ้าคุณเป็นอีกคนนึงนะครับที่กำลังมองหาโอกาสในการสร้างธุรกิจอยู่นะครับวันนี้บริษัทเรานะครับก็คือ
อ่า
partner ของเราที่ชื่อว่า Nuskin เนี่ยนะครับได้พัฒนาสินค้าที่ล้ำกว่าแบรนด์ต่างๆตามท้องตลาดถ้าวันนี้คุณเห็นตรงนี้มันคือโอกาสเข้ามาร่วมจอยกับเราได้นะครับเรามีระบบสอนการทำงานให้คุณแบบฟรีๆนะครับไม่เสียตังค์นะครับพร้อมโค้ชที่ประสบความสำเร็จจริงถ่ายทอดให้คุณแบบจริงๆนะครับพร้อมประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับก็ลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็อยากให้เพื่อนทุกคน
อืม กดไลค์
กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนนะครับเผื่อเวลาในอนาคตมีคลิปดีเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่เราทำนะครับวันนี้เราสองคนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย